ถ้าอยากมีบ้านหลังใหญ่แต่กลัวผ่อนแพง ที่นี่ TADA PARK WAYLA ผ่อนไม่เกิน 20 แบงค์เทามีทอนแบบบ้านหลังใหญ่
กับ
หน้ากว้าง ฟังก์ชันจัดเต็ม เมื่อเดินเข้ามายังตัวบ้านก็จะรู้สึกโปร่งโล่ง เพราะเขาดีไซน์เป็นแบบ Common Area คือการเชื่อมโยงแต่ละพื้นที่เข้าด้วยกันเพื่อ space ที่กว้างมากขึ้น จุดเด่นของที่นี่คือโครงสร้างเป็นอิฐแดงและวัสดุพรีเมียมทำให้รู้เลยนะคะว่าที่นี่เขาใส่ใจและก็มีคุณภาพมากแค่ไหน เมื่อเดินขึ้นมาชั้น 2 ก็จะพบกับโซน Family Area ถือว่าเป็นโซนพักผ่อนสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งโซน หรือว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นโซนทำงานก็ได้ค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องนอนแรกกับ Master Bedroom ขนาดใหญ่ รองรับฟังก์ชัน Walk-in Closet ที่เชื่อมกับห้องน้ำในตัว และอีก 2 ห้องนอนที่มีขนาดความกว้างไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลย อีกทั้งยังมีสวนรอบบ้าน ที่เอาไว้พักผ่อนด้านนอกหรือทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะ มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ทั้งคลับเฮาส์และสวนส่วนกลาง ถ้าจะเลือกมีบ้านดีๆสักหลังก็คงแนะนำให้เป็นที่นี่ สังคมคุณภาพใจกลางบ่อวินต้องที่นี่เลย TADA PARK WAYLA